สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไหนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ชาวราศีพิจิก คนที่เกิดลัคนาพิจิกก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เรามาเปิดดวงชะตาแบบทั่วๆไปค่ะเบสิกนะคะ ในเดือนครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เป็นอย่างไร ใบแรกได้ขึ้นมาได้ The World นะคะสำหรับตัวของชาวราศีพิจิกนั่นเอง The World ก็หมายถึง ความเป็นอิสระนะคะ ของตัวชาวราศีพิจิกเองจะทำอะไรจะนู่นนี่นั่นมีความรู้ความสามารถได้ติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการปลดปล่อยค่ะ จงเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวคุณนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกเอง ตัวคุณเองเนี่ยแหละจะเป็นคนที่เนรมิตทุกอย่างด้วยความสามารถด้วยแรงกายแรงใจของตัวคุณเอง อาจจะมีอุปสรรคที่เข้ามาบ้างนะคะ แต่ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน ซึ่งมัน complete ไหมมันสำเร็จไหม เชื่อเลยว่าชนะและสำเร็จอย่างแน่นอน หากคุณตั้งใจ นะคะในการที่จะฝ่าฟันในการที่จะทำมันออกมานะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้ใบแรกได้ Temperance ใบที่2ได้ 9 ไม้เท้านะคะ ใบที่3ได้ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอปิดไลน์ก่อนนะคะลืมปิดเสียง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับในการงานชาวราศีพิจิกในช่วงนี้อาจจะต้องเรียกได้ว่าช่วงนี้ยังต้องเผจญกับเรื่องของการงาน เหมือนได้ครึ่งเสียครึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงจาก ความผิดพลาด จึงก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นที่มีมากขึ้นนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะต้องเจอกับอุปสรรค เจอกับความยากลำบากก่อนที่จะได้มันมา ในเรื่องของการงานช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ตัวเองต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ต้องขยัน ต้องฟันฝ่า ต้องอาสากว่าที่จะได้มาในเรื่องของงาน บางทีเนี่ยจะมีงานด่วนงานเร็วที่เข้ามาหาคุณนะต้องใช้ความเร็ว ต้องใช้ความเฉียบขาดในการตัดสินใจ สำหรับงาน กว่าที่จะได้ดีกว่าที่จะสำเร็จได้ต้องลองผิดลองถูกกับตัวงานให้มากจึงจะได้นะคะมาดูว่างานในอนาคตจะเป็นอย่างไรขอให้ใช้สติให้มากนะคะก็คือหมั่นหาความรู้หมั่นหาประสบการณ์เยอะๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องของการงาน มันเป็นคลื่นใต้น้ำภายในองค์กรกับสิ่งที่ตัวคุณต้องเผชิญนะคะตัวคุณนะเก่งโอเคแต่ว่าคนอื่นๆรอบตัวรอบข้างเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับตัวชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะตัวคุณเนี่ยเลยต้อง ปล่อยมันไปค่ะแล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมบางทีก็คือต้องปล่อยมันไปด้วยความใจดีของคุณแหละถึงจะสู้รบปรบมือถึงจะนู่นนี่นั่นถึงจะทะเลาะกันสุดท้ายคุณก็ยังดีคุณก็ยังมีความที่แบบว่าช่างมันเถอะ นะคะด้วยความใจดีของตัวคุณเองใจดีดั่งแม่น้ำมหาสมุทรสุดสาคร นะคะแล้วจะเป็นอย่างไรต่อหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะก็ต้อง ใช้วิธีการ อาสาเข้าไว้นะคะสำหรับเรื่องของการงานอย่างที่บอกเลยต้องอาสาต้องช่วยเหมือนแบบ ถ้าเจ้านายถ้าหัวหน้า ขอความร่วมมือเราก็คอยเข้าไปอาสาคอยเข้าไปช่วยเหลือนั่นเองนะคะเพราะตัวคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงจะพูดนั่นพูดนี่แต่ใจจริงมันไม่ได้มีอะไรนะคะ ในช่วงนี้นะเรื่องของการงานถือว่าหนักหน่วงอยู่นะสำหรับตัวคุณชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรนะคะการเงินค่อนข้างเครียดวิตกกังวลสำหรับในเรื่องของการเงินกลัวว่ามันจะเอา หาไม่ทันมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในครัวเรือนหรือว่าตัวของคุณเองมีเกณฑ์เรื่องของการได้บริจาคนะคะช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับฝันร้ายฝันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับเรื่องของ การเงินบางทีมันมีเรื่องงานเรื่องอื่นเข้ามากดดันประเดประดังเข้ามาเลยมีความแบบนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่นะคะการเงินเนี่ยได้มาถ้าได้มาสัก100เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือจะเสียหายไปแล้วสัก 30-40 เหมือนมีการเกณฑ์ต้องใช้เลยอ่ะ พอได้มาปุ๊บคุณต้องใช้เลยคุณต้องจ่ายเลยมันมีเข้ามารออยู่แล้วนะคะสำหรับเรื่องของรายจ่าย ที่มีเข้ามาแล้วบางอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าความภาวะพะวงความกังวลในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองทั้งๆที่มีไหมมี ยังเหลืออยู่แต่มันเสียดายกับสิ่งที่เสียไปนะคะ เรื่องเงิน เรื่องเงินจะเป็นยังไง มีทางออกอะไรไหมสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการเงิน อาจจะหนึ่งเลยต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายและการแบ่งส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีการแบ่งส่วนเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงิน ส่วนนี้เอาไปทำอะไร ส่วนนี้เอาไปลงทุน ส่วนนี้เอาไปกินใช้ ส่วนนี้เอาไปซื้อของ เพราะว่ามันมีของที่อยากได้อยากจะซื้อแต่ยังซื้อไม่ได้นะคะ อาจจะต้องใช้เงินก้อนนิดนึงที่จะต้องเอาไปใช้จ่าย กับของที่เราอยากได้ การที่เราจะเก็บเงินได้เนี่ย อาจจะต้องเพิ่มช่องทางในการทำมาหากิน นอกจากการเอาไปลงทุนเพิ่มเติม หรือการเอาไปซื้อคอร์ส เอาไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ อาจจะต้องเอาไปเก็บไปในรูปแบบอื่น นะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าจะลงทุนอาจจะต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจในหลายๆอย่างนะคะ มา ต่อมานะคะในเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดอยู่ในราศีพิจิกเป็นยังไงนะคะ ความรักกับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยหนึ่งเลยนะคะ ยังมีความกังวลในเรื่องของอนาคตในเรื่องของความรักของตัวเอง ถึงจะมีคนเข้ามาจีบก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่มีความมั่นคงในตอนนี้ เราต้องการความมั่นคงในชีวิต ถ้าใครยังไม่มีคู่ยังไม่มีใครแนะนำให้เดินทาง แต่ว่าถ้าใครที่มีคนเข้ามาจีบ หรือว่ายังไม่มีตอนนี้ดูอยู่ว่าคนที่เคยเข้ามาหาคุณแล้ว หรือคนที่เคยอยู่กับคุณจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเข้ามาหาคุณจะกลับมาคนเก่าคนเดิมจะกลับมาหาตัวของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ความรักคนที่ยังโสดนะคะ คนที่ยังโสดก็แนะนำเลยว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครดีพร้อม คงต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ สำหรับตัวชาวราศีพิจิก มาดูความรักคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่อาจจะบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อยมากนะคะสำหรับเรื่องของความรักเรื่องของคู่ระวังเรื่องของมือที่3ถ้าไม่มีเรื่องมือที่3ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทีมันเลยกลายเป็นเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คู่ครอง พยายามประคับประคองให้ผ่านพ้นสถานการณ์ณปัจจุบันไปให้ได้ มีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกัน เรื่องตีกัน เรื่องเข้าใจผิดซึ่งกันและกันที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เอามาดูต่อว่าความรัก คนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไง คนที่มีคู่แล้วเป็นยังไงนะคะ ราศีพิจิก ระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะคำพูดร้อนแรง เร่าร้อนมากเลยสำหรับเรื่องของคำพูดอาจจะ ฟังไม่ถูกหูกันทำให้มีปัญหากัน มีปัญหาร้อนกายร้อนใจนะคะ อาจจะต้องรับฟังคู่ของคุณให้ดีๆนะคะ อย่าพยายามอย่าร้อน อย่าไปอาฆาตแค้นพยาบาท หรือว่าแบบปักใจกับเรื่องที่มันเกิดไปแล้ว เกิดไปแล้วก็เกิดไปช่างมันนะคะสำหรับคู่ของคุณเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ เขาก็อยากตั้งใจที่จะดูแลคุณให้มันดี ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรเท่านั้นเองนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดอาจจะเกิดจากอีโก้ เกิดจากสิ่งที่ตัวคุณ นึกคิดนะคะ หากจะลงเอยเรื่องของ ความรักนะคะ การลงเอยกันเนี่ย มันเลิกถึงขั้นเลิกลากันไหมไม่ได้ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันหรอกนะคะสำหรับเรื่องของความรักในช่วงนี้ ก็คงต้องใช้สมาธิใช้สติปัญญาใช้ความพูดดีๆ ในการที่จะพูดคุยซึ่งกันและกันในด้านเรื่องของความรักนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะนะคะว่าจะทำยังไงให้ชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ อะไรที่ผ่านมาก็ช่างมันค่ะ move on ปล่อยผ่านมันไป ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับมันเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วผ่านไปแล้ว ช่างมันจบกันไปนะคะ ตัวคุณขอให้ มีความมั่นคง มีความมั่นใจกับตัวเองนะคะ เหมือน The World นะคะสำหรับตัวชาวราศีพิจิกทุกท่าน กินใช้อิ่มเอม มีความสุขแฮปปี้อะไรอะไรดีๆ มันก็จะเข้ามา แต่ว่าถ้าตัวคุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ใช่ แล้วก็มัวแต่คิดเยอะคิดมากคิดวิตกกังวล ทุกอย่างมันไม่มีคำว่าดีเข้ามาในชีวิตหรอกค่ะนะคะ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยดึงดูดในด้านแต่ลบๆเข้ามาทั้งนั้นเลย หากคุณคิดบวกมองในทางบวก ด้านบวก อะไรดีๆ มันก็จะเกิดขึ้นมาในชีวิตนะคะ เอาล่ะดูเรื่องของโชคลาภเป็นยังไง เดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกมีโอกาสมีเกณฑ์การได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภเข้ามา ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เอาล่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องของการทำนายดวงชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ